คิดว่าพวกมึงเก่งมากใช่ไหมไอ้ พวกมึงไปแอบยิงเขากำลังจะนอน ตี 5มึงแอบยิงเขาเนี่ยนั่นเขาเรียกว่าทหารไอ้ ทหารมาอย่างมึงเหรอ ไอ้ ไปแอบยิงเขาตี 5นี่ คิดว่าตัวเองเก่งไอ้ มึงเก่งขนาดนั้นนะทหารโจรนะเขาเรียกมาลอบกัดนะไอ้
มาหรือยังมาหรือยัง ได้ยินไหม มาแล้วเหรอ เดี๋ยวเอาผู้การผมไปประสานนะ มี ผู้การกันโลนไปประสานกับแดนชัย เวลานี้แหละ ឲ្យត្រូវឲ្យតូជាបន្ទិននៅរយៈពេលនេះ ตัวนาอนุมอ เดี๋ยวผมกำลังผมจะไปแล้ว
ต้องบอกว่าเรื่องนี้ค่ะถึงกับเลือดขึ้นหน้ากันเลยทีเดียวคุณผู้ชมคะมีหนุ่มเขมรคนหนึ่งเขาด่ายับเลยค่ะโหด่าสาดเสียเทเสียถึงทหารไทยนะคะเพราะว่าตัวเขาเนี่ยเหมือนจะถูกเฟคนิวในประเทศเนี่ยหลอกล่าสุดแทบมุดแผ่นดินหนีเลยค่ะผู้ชมคะจากกรณีที่เกิดเหตุประทะค่ะระหว่างทหารไทยแล้วก็ทหารกัมพูชานะคะที่บริเวณช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะที่ทหารไทยเนี่ยมีการไปลาดตระเวนพบกับทหารกัมพูชากำลังขุดคูเลตอยู่เลยเพื่อที่จะสร้างจุดที่ตั้งแล้วก็ได้เข้าไปเจรจาให้ออกจากพื้นที่เนื่องจากว่าเป็นการละเมิด MOU 2543 นะคะเป็นครั้งที่2แต่ปรากฏว่าทางด้านของทหารกัมพูชากลับยิงสวนประทะออกมาค่ะก็เลยแน่นอนว่ามีการประทะกันเกิดขึ้นเป็นระยะเวลาประมาณทั้งหมด10นาทีนะคะจึงได้มีการยุติลงนะคะกว่าสถานการณ์มันจะสงบเนาะในขณะเดียวกันค่ะแน่นอนว่ามีทางด้านของหนุ่มกัมพูชาหรือว่าหนุ่มเขมรคนหนึ่งเนี่ยเขามีการออกมาพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ก็มีการแสดงความคิดเห็นแล้วว่าฟาดไปยังทหารไทยนะคะคือเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย คิดว่าพวกมึงแกร่งมากใช่ไหม ไปแอบแบบไปยิงเขาเนี่ยเขากำลังจะนอนตี 5ไปแอบยิงเขาเนี่ย นั่นเขาเรียกทหารเหรอไอ้เฮ่อะไรแบบนี้เขาก็โอ้โหพ่นคำหยาบสารพัดคำหยาบนะคะมันก็บอกว่าไปแอบแบบซุ่มยิงเขาอย่างนั้นอย่างนี้คิดว่าตัวเองเก่งเหรอมึงเก่งขนาดนั้นเลยเหรอทหารโจรเขาเรียกหมาลอบกัด เรียกได้ว่าโหของขึ้นเลยนะคะไปทำอะไรแบบนี้กับประเทศเขากับทหารในบ้านเมืองเขา โอ้งานนี้คุณผู้ชมค่ะโอ้แทบจะมุดแผ่นดินหนีเลยค่ะเพราะว่าทางด้านของคนไทยเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์สนั่นหวั่นไหวแล้วก็พอรับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่รู้ว่าประเทศเขาออกข่าวอะไรยังไงทำให้พ่อหนุ่มคนนี้เลือดขึ้นหน้าได้ขนาดนั้นนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะทางด้านผบ.ทบ.ไทยนะคะแล้วก็ผบ.ทบ.กัมพูชาเนี่ยหลังจากที่เกิดเหตุปะทะกันที่บริเวณชายแดนช่องบกเนี่ยก็มีการร่วมกันแก้ไขปัญหาในครั้งนี้ค่ะผ่านทางคณะกรรมการเขตแดนร่วมหรือว่า JBC ซึ่งเมื่อเวลาประมาณ 15 นาฬิกาของวันที่ 29 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมาค่ะทางด้านของหน่วยงานประสานประจำพื้นที่กองทัพภาคที่2นะคะสำนักงานประสานชายแดนไทยกัมพูชาศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่2ค่ะทางด้านของพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์นะคะผู้บัญชาการทหารบกหรือว่าผบ.ทบ.เนี่ยก็มีการเดินทางไปยังช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ค่ะแล้วก็มีการไปพบกับพลเอกเมาโซพันธ์นะคะเป็นผู้บัญชาการทหารบกของกัมพูชาทีนี้ค่ะก็ไปตามเวลานัดหมายตามปกติซึ่งทางด้านของพลเอกพนาเนี่ยก็เดินไปบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อไปรับทางด้านของพลเอกเมานะคะแล้วก็ไปเจรจากันไปพูดคุยกันถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ปะทะกันที่ช่องบกนะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่ามีฝ่ายยุทธการแล้วก็ฝ่ายเสนาธิการ กองทัพบก2ประเทศเนี่ยร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงค่ะระยะเวลาการประชุมเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก1ชั่วโมงนิดๆนะคุณผู้ชมคะคือข้อสรุปที่ได้มาค่ะมีข้อสรุปร่วมกัน3ข้อเลยก็คือ 1ให้ทั้ง2ฝ่ายเนี่ยแก้ไขปัญหาครั้งนี้ผ่านคณะกรรมการเขตแดนร่วมหรือว่า JBC ซึ่งจะจัดขึ้นภายใน 2-3 สัปดาห์นะคะแล้ว2เนี่ยให้ทั้ง2ฝ่ายอยู่ในจุดที่เหมาะสมเพื่อลดการเผชิญหน้า 3 ให้รักษาความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศแล้วก็ให้ใช้ความอดทนอดกลั้น แน่นอนค่ะว่าเรื่องนี้เนี่ยทางด้านของพลโทบุญสินพาดกลางค่ะแม่ทัพภาคที่2เองเนี่ยก็มีการออกมาเปิดเผยภายหลังจากการเจรจานะคะว่าการเจรจาเนี่ยก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะโดยทางด้านของผู้บัญชาการทหารบกทั้ง2ประเทศเนี่ยแล้วก็ผู้บริหารระดับสูงมีการมาพูดคุยหาข้อตกลงร่วมกันนะคะเพื่อหาทางออกในเรื่องของชายแดนที่มันมีปัญหาร่วมกันณขณะนี้โดยเฉพาะช่องบกค่ะอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีจากผลการพูดคุยทั้งสองฝ่ายค่ะก็จะให้ทหารเนี่ยถอนกำลังไปอยู่ในจุดที่เหมาะสมเพื่อรอคณะกรรมการนะคะปักปันเขตแดนโดยกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็จะมีการประชุม JBC ในเร็วๆนี้ในห้วงอีกสักประมาณ2สัปดาห์ค่ะเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะมาปักปันเขตแดนร่วมกันนะคะเพื่อจะตัดปัญหาในเรื่องแผนที่ที่มันไม่ตรงกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะท่านเองก็ยังเปิดเผยนะว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็เข้าใจกันดีแหละกำลังแบบเหมือนกำลังพลทั้งสองประเทศเนี่ยก็จะมีการหาเวลาพูดคุยกันเพื่อยุติข้อขัดแย้งเพื่อไม่ให้นำมาซึ่งการใช้อาวุธซึ่งกันและกันโดยสถานการณ์ปัจจุบันนะตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ตึงเครียดขนาดนั้นแล้วนะคะเพราะว่าทางด้านของผู้บังคับบัญชาแต่ละหน่วยเนี่ยก็มีการพูดคุยตกลงกันเรียบร้อยโดยให้ทหารทั้งสองฝ่ายเนี่ยออกจากจุดปะทะอย่างน้อย200เมตร นอกจากพื้นที่ช่องบกนะคะแล้วก็ส่วนหลายคนที่ ยังเป็นห่วงในเรื่องของพื้นที่ปราสาทตาเหมือนธมจังหวัดสุรินทร์เนี่ยปัจจุบันคือก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วเหมือนกันเขาบอกว่าเป็นของไทยอยู่แล้วแล้วก็เรื่องพวกนี้ไม่มีอ่อนไหวอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าทางด้านของฝั่งไทยเองเนี่ยก็จะอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็ไม่ให้แสดงออกถึงสัญลักษณ์ที่ไม่ถูกต้องรวมถึงท่านเองค่ะก็บอกว่าขอให้ประชาชนเนี่ยมั่นใจเลยว่าจะไม่มีการนำไปสู่การใช้กำลังหรือการใช้อาวุธเด็ดขาดซึ่งก็จะทำให้พี่น้องทั้งสองประเทศเนี่ยมันจะเกิดความเดือดร้อนอะไรเงี้ยผลกระทบต่างๆเนี่ยจะไม่ให้มีเกิดขึ้นนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะว่าในเรื่องของเศรษฐกิจอะไรต่างๆนานาเองเนี่ยก็ขอให้สบายใจได้ไปฟังเสียงของท่านกันค่ะ
การเจรจาวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ผู้การทหารบก ของทั้งสองประเทศสองฝ่าย แล้วก็ในทหารระดับสูงได้มาพูดคุยกันเพื่อแก้ปัญหา ในเขตแดนที่มีปัญหาโดยเฉพาะ ช่องบกนะครับ ซึ่งพวกเราก็เข้าใจกันดีเป็นห่วงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเป็นห่วง เศรษฐกิจความเดือดร้อนของพี่น้องทั้งสองประเทศเป็นอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งนายกรัฐมนตรีสองประเทศก็มีข้อห่วงใย จึงได้รีบเร่งให้กับ ผู้การทหารบกทั้งสองประเทศได้มา พบปะเพื่อหาแนวทางหาทางออกร่วมกัน จากผลการพูดคุยก็ทราบว่าทั้งสองฝ่าย ให้ ถอนกำลังไปอยู่ในจุดที่เหมาะสม นะครับเหมาะสมเพื่อที่จะ รอคณะกรรมการ ปักปันเขตแดนโดยกระทรวงต่างประเทศนะครับ จะมีการประชุม JBC ต่อไปในห่วง ในเร็วๆนี้ภายในไม่เกิน2 สัปดาห์ ก็จะมาเจ้าที่ปักปันเขตแดนร่วมกัน ก็จะมารีบปักปันเพื่อ ตัดปัญหาในพื้นที่ที่ ในการถือแผนที่ คนละระวางนะครับ หรือไม่ตรงกัน นะครับ สรุปว่าในปัจจุบันนี้เราเข้าใจกันดี แล้วก็ของกำลังทั้งสองประเทศก็จะ ต้องหาเวลาในการพูดคุยกัน แล้วก็ยุติการข้อขัดแย้ง ที่จะนำมาซึ่งการใช้อาวุธซึ่งกันและกันครับ
ค่ะท่านค่ะในส่วนของการวางกำลังของทหารตอนนี้ค่ะถ้าอยากจะให้อธิบายนิดนึงว่าเห็นว่าตอนนี้มีการให้ของทั้งสองฝ่ายออกไปห่างจากจุดปะทะคนละ200 เมตร
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะตรงนี้ในส่วนของในพื้นที่เองอะค่ะถ้าเกิดเรามองสถานการณ์ตอนนี้ยังจึงตึงเครียดไหมคะท่าน
อ๋อไม่ครับไม่แล้วครับตอนนี้ก็ผู้บัญชาผู้บังคับหน่วยผบ.ภูมิภาคทหารที่4ก็มาผมแม่ทัพภาคที่2ก็อยู่ด้วยกันเมื่อสักครู่ก็คุยกันแล้วครับก็ เป็นไปตามที่นายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ ตกลงกันแล้วนะครับคือไม่น้อยกว่า200 เมตรจาก จุดขัดแย้งครับ
อืมอันนี้คือจุดที่ท่านบอกว่าถอยออกไปคนละก้าวไปอยู่ที่จุดที่เหมาะสมคือ200เมตรนี้ใช่ไหมคะ
จากจุดที่ ใช่ครับอย่างน้อยครับต่ำ
อย่างน้อยใช่ไหมคะ
แต่ปกติพวกเราก็เข้าที่ตั้งในสนามอยู่แล้วครับเพราะว่ามัน ด้วยความอำนวยความสะดวกต่างๆซึ่ง เราได้พูดคุยกันแล้วครับไม่มีปัญหา และรอคณะปักปันเขตแดน จากกระทรวงต่างประเทศมาร่วมกันให้เร็วเพื่อให้เกิดความชัดเจน
ท่านครับนอกจากเงื่อนไข 200 เมตร ยังมีเงื่อนไขอื่นๆปลีกย่อยอีกครับที่มีการตกลงร่วมกัน เพื่อไม่ให้เกิดการยั่วยุกันของแต่ละฝ่าย
ก็ให้ ผู้บังคับหน่วยได้ พบปะพูดคุยกัน ประจำนะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจกัน ถ้าไม่ได้พูดคุยกันก็จะ คุยกันยากนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้พวกเราก็จะหน่วยในพื้นที่ก็จะนำไป
นอกจากบริเวณพื้นที่ช่องบกแล้วยังมีพื้นที่อื่นที่ยังอาจจะต้องให้ความระมัดระวังหรือต้องไปพูดคุยด้วยอีกเยอะไหมครับ
เช่นกันครับ เช่นกันครับ ก็มีบ้างนิดหน่อยครับแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าเราอยู่ประจำใครอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วครับ เป็นข้อปฏิบัติ ที่มาโดยในอดีตอยู่แล้วครับเราก็ยึดถือการปฏิบัติของแต่ละประเทศอยู่แล้วครับของเราก็อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นครับ ขอบคุณมากครับ
ท่านก็ขออย่างพื้นที่ป่าตามอะไรจุดนี้จะมีการวางมาตรการอะไรไงเพราะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างอ่อนไหวเหมือนกัน
ปราสาทตาเมืองธมไม่มีปัญหาครับมันเป็นของไทยอยู่แล้วครับ ไม่มีอ่อนไหวอะไรครับเพียงแต่ว่า เราก็อำนวยความสะดวกให้เขาขึ้นมาแล้วก็ไม่ให้แสดง สัญลักษณ์ ที่ไม่ถูกต้องนะครับอันนี้เป็นข้อตกลงอยู่แล้วครับ
สุดท้ายอยากจะให้ย้ำหน่อยครับประชาชนหลายๆคนอาจจะ ตื่นตระหนกแล้วก็หวาดกลัวจะให้ความมั่นใจกับประชาชนอย่างไรบ้างครับเนี่ย
ก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับทั้งสองประเทศไทยเราด้วยนะครับก็ขอให้ความมั่นใจว่าจะไม่มีการนำไปสู่การใช้กำลังในการใช้อาวุธ ซึ่งจะทำให้พี่น้องทั้งสองประเทศนั้นเดือดร้อนแล้วก็เศรษฐกิจระหว่างประเทศ ด่านช่องด่านต่างๆก็จะไม่กระทบขอให้ความมั่นใจว่าจะไม่มีการปะทะกันใช้อาวุธเด็ดขาดนะครับขอให้พี่น้องประชาชน มั่นใจแล้วก็สบายใจแล้วก็ เชื่อมั่นว่าจะได้รับความปลอดภัยแน่นอนครับ
คิดว่าพวกมึงเก่งมากใช่ไหมไอ้ พวกมึงไปแอบยิงเขากำลังจะนอน ตี 5มึงแอบยิงเขาเนี่ยนั่นเขาเรียกว่าทหารไอ้ ทหารมาอย่างมึงเหรอ ไอ้ ไปแอบยิงเขาตี 5นี่ คิดว่าตัวเองเก่งไอ้ มึงเก่งขนาดนั้นนะทหารโจรนะเขาเรียกมาลอบกัดนะไอ้
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ